วันนี้ ครูผ่องเล่าเรื่องอุณรุทร้อยเรื่องค่ะ ผู้แต่งคือคุณสุวรรณ แต่งเรื่องนี้ในระยะเวลาเดียวกับที่แต่งเรื่องพระมเหลเทไทย ทำนองแต่งหรือลักษณะการแต่ง แต่งเป็นกลอนบทละคร ความมุ่งหมายเพื่ออ่านให้คนไปมาหาสู่ฟัง เนื้อเรื่อง เริ่มต้นกล่าวถึงพระอุณรุทสมนางจันที แล้วก็นำตัวละครหลายสิบตัวในวรรณคดีหลายสิบเรื่อง มาแสดงบทบาทสลับสับสนไปหมด เช่นอิเหนากุเรปัน สุวรรณมาลี เจ้าเงาะ บุษบา เป็นต้น จบลงตอนวายุบุตรต้องศร แล้วสั่งความนางสุวินชาจนสิ้นใจ ที่ชื่อเรื่องว่าอุณรุทก็เพราะขึ้นต้นเรื่องหรือเปิดเรื่องว่าเมื่อนั้นพระอุณรุทผู้รุ่งรัศมี บทแปลงกายในเรื่องอุณรุทร้อยเรื่องได้รับการยกย่องว่ากระบวนความคิดแปลกและแต่งได้ดี คือแปลกดี ตัวอย่างดังนี้ รีพลให้กลายเป็นโยธา ไอยราแปลงเป็นคชสาร ภาชีแปลงเป็นอาชาชาญ พระพรหมมารแปลงเป็นท้าวธาดา อุณรุทร้อยเรื่องเป็นเรื่องสนุกสำหรับผู้ที่รู้จักตัวละครในเรื่องต่างๆ คุณสุวรรณเอามาแต่ชื่อเท่านั้น แล้วแต่งให้มีบทบาทพิเศษต่างจากเรื่องเดิมจนไม่เห็นเขาเดิมเลยก็มี ความพิเศษของอุณรุทร้อยเรื่องอยู่ตรงที่ว่าไม่เป็นเรื่อง ผู้อ่านจะจับเอาเรื่องไม่ได้เลย เพราะเรื่องเปลี่ยนเกือบจะเรียกได้ว่าทุกวรรค แต่ในด้านกระบวนกรยังถูกต้องตามกฎเกณฑ์ ซ้ำยังไพเราะในเชิงสัมผัสด้วย คุณสุวรรณคงตั้งใจแต่งให้พระมเหลเทไทยและอุณรุทร้อยเรื่องเป็นบทละครตลกของไทย คือเรื่องพระมเหลเทไทยนั้นให้ตลกด้วยกระบวนการใช้คำที่ไม่มีความหมายในภาษา ส่วนอุณรุทร้อยเรื่องก็ให้ตลกด้วยเนื้อเรื่องคือใช้คำธรรมดา แต่ตัวละครนั้นเอามาจากบทละครเรื่องอื่นๆ เกือบทุกเล่มเท่าที่มีแต่งไว้ในเมืองไทยขณะนั้น ซึ่งถ้าคำนึงถึงว่าสมัยนั้นยังไม่มีการพิมพ์บทละครเป็นหนังสือด้วยแล้ว ต้องนับว่าคุณสุวรรณมีความพยายาม ค้นคว้าและรอบรู้ด้านบทละครเรื่องต่างๆ อย่างกว้างขวาง สมดังมีผู้สันนิษฐาน การมีสติฟั่นเฟือนของกวีหญิงผู้นี้ ว่าสติฟั่นเฟือนในทางหนังสือ เนื่องจากอ่านหนังสือมากและเขียนหนังสือมาก ยิ่งถ้าพิจารณาแนวตลกซึ่งต่างกันของวรรณคดีสองเรื่องนี้ด้วยแล้ว สังเกตได้ว่าคุณสุวรรณคุมแนวตลกอยู่ในร่องในรอยไม่หลุดแนวเลย อันหนึ่ง บทแปลงกายซึ่งยาวหลายบทกลอนในอุณรุทร้อยเรื่อง ผู้แต่งจับคู่คำที่มีความหมายเดียวกันโดยมิได้ผิดเพี้ยนแม้แต่เพียงคู่เดียว ผิดวิสัยที่คนสติฟั่นเฟือนจะคุมสติสร้างงานได้ตรงแนวที่วางไว้โดยไม่หลุดแนวเลย บทละครเรื่องพระมเลเทไทยและอุณรุทร้อยเรื่องจะคงอยู่ในวงวรรณคดีไทยอีกนานเท่านาน เพราะผู้แต่งแต่งด้วยแนวคิดและอารมณ์อันเป็นอิสระ ศิลปินผู้สร้างงานได้ตามใจและด้วยใจรักแล้ว ผลงานนั้นมักจะเป็นที่น่าพอใจเสมอ คุณผู้ฟังคะ ครูผ่องเล่าเรื่องคุณสุวรรณและผลงานชิ้นเอกจบลงแล้ว สวัสดีค่ะ